ศาลเจ้า สถานที่ที่มีการจุดธูปตลอดทั้งวัน เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และยิ่งการบนบานศาลกล่าวต่อเทพเทวดา ผู้มีจิตศรัทธาจะจุดธูปมากขึ้นเป็นทวีคูณ เพื่อให้ควันธูปซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา ส่งผ่านคำอธิษฐาน จะมีใครร่วงรู้ควันธูปที่มีส่วนผสมของเพียงขี้เลื่อยน้ำมันหอมเหล่านี้กำลังเป็นมหันตภัยร้ายของผู้ที่สูดดม สังเกตจากเพียงแค่กลุ่มควันที่บางเบาผ่านเข้าไปในดวงตา ควันธูปก็ทำให้แสบตา น้ำตาไหลและระคายเคือง
อ๋อแสบตาครับผม ก็พยายามหรี่ตาเอาครับผม
แต่ถ้าเกิดแสบก็คือจะแบบว่าพยายามหลบอะ
ก็เยอะนะคะ ค่อนข้าง ก็พยายามก้มให้ต่ำอะค่ะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเจอควันธูปเยอะอะค่ะ
นิดหน่อยค่ะ ก็ต้องถือธูปให้สูงๆอะค่ะ มันก็จะไม่ลอยเข้าตาตัวเอง
มีการเปรียบเทียบว่าอันตรายจากการจุดธูปหนึ่งดอกเทียบเท่าบุหรี่หนึ่งมวน และหากจุดธูปสามดอกในที่ไม่ระบายอากาศจะเทียบเท่ามลพิษตามสี่แยกที่มีการจราจรหนาแน่น ศาลเจ้าบางแห่งจึงจัดระเบียบจัดกระถางธูปในที่โล่งโปร่งและดับธูปในน้ำหรือทรายลงในกระถางทันทีที่เริ่มมีกลุ่มควันจำนวนมาก ส่วนสถานที่ปิดก็จะติดตั้งพัดลมระบายอากาศเพื่อให้ควันเบาบางลง ควันธูปสัญลักษณ์แห่งศรัทธากลายเป็นมหันตภัยร้ายต่อมนุษย์อย่างไม่รู้ตัว